เปิดคลิปใหม่ หลังจากหยุดล้อทุ่งเพื่อเตรียมสอบและปิดเทอมปลายภาค จากนั้นก็แยกย้ายไปอยู่ช่วยผู้ปกครองทำงานต่างจังหวัด บ้างบวชสามเณรภาคฤดูร้อนก็มี เด็กๆห่างหายไปร่วมสองเดือน ใกล้เปิดภาคเรียนที่หนึ่งของปีต่อมา แก๊งเด็กแก้ง อี พี นี้รวมตัวกันอีกครั้ง ก่อนวันเปิดเรียนที่จะมาถึง กิจกรรมของเด็กๆวันว่าง แน่นอน หนีไม่พ้นวิธีทำกิน ซึ่งจะมีหลายหลากมากวิธี หลายช่องทางในแต่ละฤดูกาล กิจกรรมเหล่านี้ไม่ใช่การเผชิญสู่การเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นการแสวงหาประสบการณ์ของพวกเขา ที่มาพร้อมกับพัฒนาการทางความคิด การวางแผน การมอบหมาย ความรับผิดชอบ ความอบอุ่น และความสามัคคีในหมู่คณะ รู้จักทำงานแบบมีผู้นำ ผู้ตาม ระดมความคิด รับฟังข้อเสนอ รับฟังปัญหาและร่วมแก้ไข ช่วยเหลือแบ่งปัน ปกป้อง และให้อภัย ทำให้เข้าใจได้อย่างลึกซึ้งกับคำว่า เราคือครอบครัว เวลาว่างหลังจากเลิกเรียน หลักๆเลยคือ เด็กๆจะทำงานบ้านที่ผู้ปกครองได้มอบหมาย เป็นภารกิจให้ทำในทุกๆวัน ต่อมาคือรวมตัวเล่นกีฬาบ้าง เล่นดนตรีบ้าง หรือถ้าว่างจริงๆก็ นี่เลย ลงแรงกับเกมโปรด เป็นครั้งคราว ไม่ก็ออกไปชายทุ่ง สถานที่ที่มีตัวเลือกมากมาย ที่จะสนุกสนานร่วมกันได้ ก่อนแสงสุดท้ายจะมาถึง เวลาว่างของวันหยุดเรียน ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวิธีทำกินเช่นเดิม ทั้งแบบเรียบง่าย และแบบผจญภัยนิดๆ เช่น สะสมวิตามินซีจากมดแดง หรือโปรตีนจากไข่มดแดง และการเก็บเกี่ยวน้ำหวานจากรังผึ้งเป็นต้น
เข้าใจปะไม่ใช่ไอตัวน้ำผึ้งต่างหากไอตัวไอตัวนั้นเป็นลูกอ่อนลูก อ่าเห็นบ่เห็นตีนบ่
ดูแล้วเหมือนจะลำบาก แต่สีหน้าของทุกคนยังยิ้ม
มันจะบ่งบอกแล้วว่าเขามาแล้ว
และหยอกเย้าสนุกสนานกับเพื่อนในระหว่างทำกิจกรรม
เป้าหมายแล้ว เขาไปล้อเป้าหมายเลยก็ได้เขารู้ไว้แล้วว่าไม่นี่ไปบ่กัดเห็นบ่น่ะ
นอกเหนือจากคนแหย่ไข่มดแดงอยู่อย่างเพลิดเพลิน
ตะกร้าตามแล้วเห็นไหม
กลับกัน มดแดงก็ย้อนกลับมาแหย่ไข่คนอย่างเพลิดเพลินเช่นกัน
นั่นน่ะอันนั้นเห็นบ่อ๋อเป็นยังวะ
เจ็บแปลบแปลบแต่ก็สนุกดี
อ๋อมดกัด
ตากล้องต้องมีสองคน ป้องกันการพลาดภาพช็อตเด็ด เพราะอาจมีน้องตากล้องบางคน อาจโดนมดแดงลุมกัด และวิ่งเอาตัวรอดออกไปพ้นจุดที่มดแดงกำลังอาละวาดอยู่ ทุกเหตุการณ์ เด็กๆถือว่าได้ร่วมกันลงมือทำอย่างสนุกสนาน ไม่ซีเรียส ถึงจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเช่นไรก็ตาม หลายๆกิจกรรมที่อาจกระตุ้นให้เด็กๆเหล่านี้ ได้หวนกลับมาคิดถึงกันและกัน เมื่อพวกเขาเติบโตขึ้น และแยกย้ายจากกันไปตามทางวิธีของตัวเองในอนาคต ความอ่อนแอ และความเขาขลาดไร้ความกล้าในวัยเด็ก นี่คือประสบการณ์การเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองสู่ความเก่งกล้าและอดทน เช่นเดียวกับบาดแผลที่ตกสะเก็ดแล้ว จะทำให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น การฝึกฝนที่ผ่านการกัดฟันอดทน หยาดเหงื่อที่ไหลกับใจที่สู้ แม้บางครั้งอาจมีพลาด ทำให้บาดเจ็บ มีบาดแผล มีน้ำตา นี่จะเป็นน้ำตาที่ชำระความอ่อนแอให้สิ้นไปจากปัญหาชีวิตในอนาคต เป็นพลังที่ถูกกำแน่นด้วยมือทั้งสองข้างของพวกเขา หวังว่ากิจกรรมเหล่านี้ จะทำให้เกิดความหวานชื่นในสายตาของผู้ปกครอง และยังความประทับใจให้เกิดขึ้น เมื่อเห็นลูกหลานกำลังทำในสิ่งที่ควรทำ แม้จะมีความกังวลและห่วงใยอยู่บ้าง เพราะเขายังเด็ก เขาจะเป็นเด็กในสายตาของพ่อแม่ตลอดไป ทั้งทั้งที่เขาเติบโต
อะไร
และเอาตัวรอดได้แล้วอย่างสมบูรณ์ก็ตาม
ทำไมเหรอ
บางครั้งการปล่อยวางความกังวล และปล่อยให้พวกเขาได้ลองทำอะไรเองบ้าง ที่ไม่เสี่ยงให้เกิดอันตรายมากเกินไป ลองมานั่งแอบห่วงอยู่ห่างๆดูก่อน เราอาจได้เห็นผีเสื้องดงามโผล่ออกจากดักแด้ตัวน้อยๆ ความประทับใจอาจล้นทะลัก จนอดไม่ได้ที่จะกล่าวคำชื่นชม และบอกรักลูกๆทุกวัน กิ๊กก๊อกชาแนล อีสานวานซะ ร่วมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาเชิงสร้างสรรค์ที่เกิดประโยชน์แก่เยาวชนและสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้กำลังใจน้องๆ ได้ทำกิจกรรมดีๆในคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน